กราบสวัสดีทุกท่านที่เคารพรักอย่างสูงค่ะ กลับมาพบกับเบยิปซีคลายใจกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เบยิปซีคลายใจภูมิใจเสนอ ดวงชะตาของท่านที่เกิดวันพุธกลางวัน เบยิปซีคลายใจนะคะขอฝากหมายเลขโทรศัพท์ด้วยนะคะ หมายเลขโทรศัพท์ของเบยิปซีคลายใจก็คือ 0955325693 0955325693 ส่วน LINE ID นะคะ BAYTAROT เบทาโร่ BAYTAROT เบทาโร่ อันนี้นะคะไว้นัดดูดวงกับเบยิปซีคลายใจแบบ private แบบตัวต่อตัวนะคะ แล้วก็สามารถดูผ่านวิดีโอคอลได้ด้วยค่ะนะ ก่อนอื่นเลยเบยิปซีคลายใจนะคะ ขอนี่แนะนำค่ะ แนะนำหินของประจำวันเกิดของคนที่เขาเกิดวันพุธกลางวันนี้นะคะ ก็คือมาลาไค โอ้สวยงามมากเลยทีเดียวเห็นไหมคะ มาลาไค ต่อมานะคะก็จะเป็น ฟูอะไรเนี่ยฟูอะไรโหหินสวยงามมากเลย ต่อมาก็จะเป็น <coughs> Green Aventurine นะคะ เห็นไหมคะ หินประจำตัวของท่านที่เกิด วันพุธกลางวันนะคะ แล้วยังมีหยกด้วยนะคะ แต่ตรงนี้ตรงที่เบเนี่ยไม่มีหยก แต่มีหยกอินเดียนะคะ เดี๋ยวไปหยิบหยกอินเดียให้ดู เดี๋ยวสักครู่นะคะ นี่ อันนี้หยกอินเดียนะคะ ก็พอใช้แทนหยกจริงๆได้นะคะ เอาละค่ะ คราวนี้ วันนี้เนี่ยใช้ไพ่ ชุดนี้นะคะ The Druid Graph นะคะ The Druid Graph Tarot นะคะ The Druid Graph Tarot ผู้วาดก็คือคุณวิลเวอร์ซิงตันนะคะ คุณวิลเวอร์ซิงตันเป็นผู้วาดไพ่ชุดนี้นะคะ และไพ่ชุดนี้เนี่ยก็จะมีความสวยงามมากเลยทีเดียวนะ นี่ใช้ไพ่ชุดนี้ในการพยากรณ์นะคะ นอกจากไพ่ชุดนี้แล้วนะคะเบยิปซีคลายใจก็ยังใช้ หินสีมหัศจรรย์ด้วยค่ะ มีทั้งหมด 125 ก้อนนะคะ แต่เราจะใช้เพียงแค่ 10 ก้อน แล้วก็หินดีๆ หินเกรดพรีเมียมเหล่านี้นะคะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังสามารถที่จะไปหาครอบครองได้ที่ร้านท่านอาจารย์หญิงจุฑามาศณสงขลานะคะ ชื่อร้าน Stone Believer นาคนิวาส 21 ลาดพร้าว 71 ค่ะ ที่ร้านของท่านอาจารย์หญิงนะคะ มีพลังแบบ เยอะมากนะคะ เพียงแค่เดินก้าวไปเนี่ยจะสัมผัสถึงพลังพิเศษเหล่านั้นเนี่ยได้ทันทีเลยค่ะ ลองเข้าไปสัมผัสและรับชมดูนะคะ เอาละค่ะ ท่านที่เกิดพุธกลางวันทุกท่านเลย ตั้งจิตอธิษฐานกันดีๆ เดี๋ยวเบยิปซีคลายใจจะไล่คาถาแล้วนะคะ เชิญพุธกลางวันทุกคนทั่วโลกเข้ามารับชมคลิปดีๆ เข้ามารับชมการพยากรณ์ดวงชะตา แบบคุณภาพนะคะ กับเบยิปซีคลายใจ วันนี้ก็จะใช้ Black Rutile Quartz นะคะ อันนี้เนี่ยเวลาเบยิปซีคลายใจไปพยากรณ์ดวงชะตาที่ไหนเนี่ย ก็จะพาเขาเนี่ยไปด้วยทุกครั้งนะคะ เขาสามารถที่จะปกป้องพลังลบพลังไม่ดีเนี่ยจากลูกค้าบางท่านเนี่ยมาที่จะเข้ามากระทบตัวเบได้เนี่ยนะคะ หินก้อนนี้เขาจะช่วยปกป้องคุ้มครองเบค่ะนะคะ ย้ำนะคะ จากลูกค้าบางท่านเท่านั้นนะคะ เอาละค่ะ ท่านที่เกิดวันพุธกลางวันนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานดีๆนะคะ โอมอคีพาหูบุพพังสการะวันทานังครูบาจาริยังอาจาริยเทวา มุนีฤาษีสิทธาปิตมาตาอโรคเยนะสุเขนะจะชมามีหัง สาธุสาธุสาธุ เอาล่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นเลือกหินออกมาก่อนนะคะ 10 ก้อน แอบเห็นหินนะคะ หลายก้อนเลยทีเดียวเป็นหินแบบสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวไปยิปซีคลายใจนะคะ แนะนำหินให้เพื่อนๆเนี่ยได้รู้จักกันก่อนว่ามีหินอะไรบ้างนะคะ อย่างก้อนแรกเนี่ยเราเรียกว่า rose quartz นะคะ ก้อนนี้ rose quartz มีสีชมพูสวยมากนะคะ เห็นไหมสวย อันนี้ carnelian โอ้โห สวยงามมากเลยทีเดียวก้อนนี้ก็คือฟลูออไรด์เห็นไหมคะ สวย อันนี้ก็จะเป็น rhodonite อันนี้ก็จะเป็นแคลไซต์หินสีเหลืองสวยงามมาก ต่อมาเป็นไพไรต์นะคะ แล้วก็มียูนาไคต์โอ้โห เทพีแห่งโชคลาภ ได้แคลไซต์อีกครั้งนะคะ หินสวยๆทั้งนั้นเลย แล้วก็ black tourmaline แล้วก็มีฟลูออไรด์โอ้โห มีแต่หินสวยๆ เอาละค่ะ คราวนี้ท่านที่เกิดวันพุธกลางวันเนี่ยตัวท่านเองนะคะเป็นผู้ที่มีในเรื่องของความเขาเรียกว่าเป็นผู้ที่มีความสามารถในด้านของการติดต่อเจรจาเนี่ยได้ดีเยี่ยมมากเลยทีเดียวค่ะมี ความสามารถในด้านของการใช้ในเรื่องของคำพูดมีความสามารถในด้านของการใช้ความคิดสร้างสรรค์ มีความสามารถในด้านการทำธุรกิจออนไลน์ เนี่ยคนที่เกิดวันพุธกลางวันเนี่ยมีอะไรดีมากมายหลายอย่างเลยทีเดียว อ้อเดี๋ยวเบบอกก่อนอันนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาท่านที่เกิดวันพุธกลางวันประจำเดือนสิงหาคมนะคะ คราวนี้นะหินก้อนแรกเนี่ยโรสควอตซ์บอกให้ทราบเลยว่าตัวท่านเองในตลอดเดือนสิงหาคมนี้ตัวท่านเองเป็นผู้ที่มีเสน่ห์แล้วก็เป็นผู้ที่มีโอกาสได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่จากคนทุกวงการนะ โอ้ very good มากเลยนะคะ so good is so good นะคะต่อมาเรามาดูไพ่ว่าไพ่เนี่ยในเมื่อดวงท่านดีอย่างนี้แล้วดูซิไพ่แนะนำท่านไว้อะไรอย่างไรนะคะโอ้โห โอ้ไพ่สวยมากเลย ในเดือนตลอดเดือนสิงหาคมนี้นะคะตัวท่านเองจะไม่ได้อยู่นิ่งๆไม่ได้อยู่เฉยๆแล้วมีเกณฑ์การที่จะต้องออกไปใช้ฝีไม้ลายมือแล้วก็นำในด้านของศักยภาพความรอบรู้นะคะความสามารถของตัวท่านเนี่ยออกมาใช้เนี่ยให้เกิดประโยชน์เนี่ยสูงสุดและเต็มที่ก็คือดวงเนี่ยเดือนสิงหาคมจะไม่ได้อยู่นิ่งๆไม่ได้อยู่เฉยๆแล้วเรียกว่าอาจจะต้อง มีในเรื่องของ การบริหารจัดการนะการ management นะคะอะไรหลายๆอย่างเลยในเดือนตลอดเดือนสิงหาหรืออาจหมายความว่าตัวท่านเองไม่ว่างและเดือนสิงหาเนี่ยไม่ว่างแน่ๆนะมันมีอะไรหลายๆอย่างมาให้ท่านเนี่ยจะต้องคอยบริหารจัดการล่ะค่ะตลอดทั้งเดือนสิงหาคมแต่ก็โชคดีที่ตัวท่านเนี่ยมีได้รับการสนับสนุนเนี่ยจากบุคคลเนี่ยหลายๆฝ่ายทุกฝ่ายเลยนะคะ ต่อมานี่กาเนต กาประทานโทษค่ะอันนี้เรียกว่า carnelian หิน carnelian เนี่ยสวยมากเลยนะคะหิน carnelian เนี่ยบอกให้ทราบว่าการเงินของท่านเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ดีไม่ขาดมือหยิบจับอะไรก็ได้สำเร็จ นะคะการเงินลื่นไหลลื่นปรื๊ดดีการเงินดีอะค่ะนะโห ดูสิไพ่แนะนำว่าอะไรนะคะ นี่ เอาละค่ะคราวนี้เนี่ยไพ่เนี่ยอาจจะปวดศีรษะไปเสียหน่อยนะคะแต่ในที่นี้เนี่ย หิน carnelian ก็บอกแล้วว่าการเงินของท่านเนี่ยดีท่านก็อาจจะต้องนั่งคิดนั่งคำนวณแล้วล่ะค่ะว่าท่านนะคะจะนำเงินเนี่ย ไป ไปพัฒนาหรือว่านำเงินที่มีอยู่เนี่ยไปทำงานอย่างไรให้มันเกิดรายได้ขึ้นให้เกิดช่องทางการเงินขยายของเงินมากขึ้นคือให้เงินทำงานนะคะในไพ่ก็แนะนำว่าทางที่ดีนะคะถ้าปวดศีรษะขนาดนี้นะคะต้องทำไมครับหาโคชชิ่งหาผู้ที่มีความรู้เกี่ยวทางด้านการเงินเนี่ยปรึกษากับผู้ที่มีความรู้แล้วล่ะค่ะว่าเอ๊ะฉันจะนำเงินที่มีอยู่เนี่ยไปทำอย่างไรให้มันเกิดการขยายของด้านการเงินและจะให้เงินทำงานอย่างไรนะคะหาโคชชิ่งหาผู้รู้ด่วนค่ะนะคะเพราะว่าเงินทำไมคะมีการเงินเนี่ยจริงๆเงินเยอะแต่ไม่รู้ว่าเอ๊ะจะนำเงินเนี่ยไปทำอะไรดีนะคะโอ้โหดูสิเนี่ยนะก็ยังไงก็ตามนะคะลองไปติดต่อธนาคารออมสินดูนะคะเผื่อว่าท่านอาจจะสนอกสนใจในเรื่องของสลากออมสินนะคะไปลงทุนกับสลากออมสินหรือไม่ก็เงินลงทุนในเรื่องของธุรกิจต่างๆหรือไม่ก็ไปซื้อทองคำแท่งนะคะ นะ เนี่ยต้องหาผู้รู้นะคะ ต้องหาผู้รู้ต้องปรึกษาหาผู้รู้ให้มาช่วยปรึกษาหารือแล้วล่ะค่ะว่าจะทำอย่างไรดีกับเงินก้อนนี้นะคะ ต่อมานะคะฟูอะไรเนี่ยบอกให้ทราบเลยว่าตัวท่านเองเนี่ยได้รับการสนับสนุนจากญาติพี่น้องดีแล้วก็ได้รับการสนับสนุนเนี่ยจากเพื่อนฝูงดีได้รับการสนับสนุนจากคนทุกวงการดีมากเลยค่ะศัตรูไม่มีนะคะสบายใจได้เลยทีเดียว แล้วไพ่แนะนำว่าอะไร ไพ่นี่ไงเห็นไหมได้รับการสนับสนุนจากคนทุกวงการโอ้โหไพ่ดูแล้วมันมีความอบอุ่นมากมายเลยทีเดียวนะคะท่านที่เกิดวันพุธกลางวัน นะคะต่อมาก็จะเป็นโรโดไนท์โรโดไนท์เนี่ยบอกเลยนะหากท่านมีเวลานะคะต้องพยายามนะเอาเวลาเนี่ยอยู่กับครอบครัวเนี่ยให้มากๆนะคะถึงแม้ว่าในเดือนสิงหาคมนี้งานท่านจะยุ่งงานจะเยอะงานจะแยะหรือมีเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์ที่ทำให้ตัวท่านเองจะต้องไปคอยบริหารจัดการนอกบ้านเยอะก็ตามนะแต่ตัวท่านเองก็จะต้องหันกลับมาเนี่ยดูแลเอาอกเอาใจใส่คนในครอบครัวของท่านเนี่ยให้เยอะๆโดยเฉพาะบุพการีคุณพ่อคุณแม่ของตัวท่านนะคะหินบอกเลยนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสำหรับท่านที่ไม่ค่อยได้มีเวลานะคะไหว้พระไหว้เจ้าหรือดูแลในสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะในเดือนสิงหาคมนี้ต้องหาโอกาสหาเวลานำผลไม้5อย่างเนี่ยไหว้เจ้าที่เจ้าทางไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยในบ้านของท่านนะคะแล้วบางท่านอาจจะไม่ค่อยได้โอนเงินให้คุณแม่ให้คุณพ่อเดือนสิงหาคมนี้เป็นจังหวะที่ดีเป็นโอกาสที่ดีนะคะโอนเงินให้คุณพ่อโอนเงินให้คุณแม่ใช้ค่ะนะไพ่บอกว่าอะไร โอ้โหนี่ไง ในเดือนสิงหาเนี้ยต้องพยายามนะคะ สร้างความสุขแบ่งปันความสุขอยู่กับครอบครัวเนี่ยให้มากๆให้เยอะๆค่ะนะแต่ไพ่สวยมากเลยก็เท่ากับว่าในเดือนสิงหาคมนี้ตัวท่านเองเนี่ยมีโอกาสที่ได้สร้างความสุขและมีความสุขอยู่กับครอบครัวของท่าน โหอบอุ่นจริงๆเลยค่ะเห็นไหมคะบ้านหลังนี้อยู่แล้วเป็นไงอยู่แล้วรวยอยู่แล้วมีความสุของค์กรแห่งนี้อยู่แล้วทำงานแล้วมันมีความเจริญรุ่งเรืองด้วยเนื่องจากตัวท่านเองเป็นคนที่มีความสามารถด้วยแหละสามารถสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับองค์กรของท่านเนี่ยได้ดีโห เรียกว่าดวงดีเลยทีเดียวนะคะ ต่อมาแคลไซต์แคลไซต์นี่บอกเลยนะว่าตัวท่านที่เกิดวันพุธกลางวัน ตัวท่านเองเนี่ย มีไอเดียมีความคิดสร้างสรรค์เยอะแยะมากมายเลยนะคะที่ต้องการลงมือทำ ดังนั้นเนี่ยช้าไม่ได้แล้ว ต้องพยายามนะคะนำความรอบรู้นำศักยภาพในตัวที่ท่านมีเนี่ยนำมาสร้างผลงานนะคะให้ออกมาสู่ชาวโลกให้ออกมาสู่กับทุกๆคนทั่วโลกเนี่ยเป็นช่วงจังหวะที่ดีและเป็นเวลาที่ดีโอ้โหสุดยอด ไหนดูไพ่บอกว่าอะไรนี่ไง เห็นไหมคะ ลงมือทำได้ทันที นะสามารถสร้างผลงานสามารถที่จะ นำสิ่งดีๆ ที่มีอยู่ในตัวท่านเนี่ยนำออกมาแบ่งปันให้กับทุกคนทั่วโลกนะคะได้รับรู้ได้ใช้ประโยชน์จากสิ่งนั้นนะคะ ไพ่บอกแล้วนะคะหินก็บอกแล้วนะ สามารถ ลงมือได้เลย หินยังบอกอีกนิดนึงนะคะสำหรับท่านที่แต่งงานกันมาสักพักหนึ่งแล้วแล้วอยากได้บุตรมีโอกาสได้บุตรชายด้วยนะคะในเดือนสิงหาคมนี้ต่อมาไพไลท์โอ้โหไพไลท์หินดีมากไพไลท์จะเป็นหินเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินการทองความโชคดีนะคะดังนั้นเนี่ยก่อนหน้านี้ตัวท่านที่เกิดวันพุธกลางวัน หากมีในเรื่องของแบบความไม่สบายอกไม่สบายใจหรือมีเรื่องราวบางเรื่องที่มาทำให้รู้สึกอึดอัดใจในเดือนสิงหาคมนี้นะคะความอึดอัดใจความไม่สบายอกไม่สบายใจนะคะเหล่านั้นเนี่ยมันมีโอกาสคลี่คลายสลายหายไปหมด ไปในโดยเร็วเลยทีเดียวนะ ดูไพ่แนะนำว่าอะไรคะ โอ้โหไพ่สวยงามมากเลย นี่ไง นะ ความไม่สบายอกไม่สบายใจความอึดอัดใจนะคะในเดือนสิงหาคมนี้ มันจะถูกคลี่คลายไป สลายหายไป นะคะ ในไพ่ก็บอกเลยเกิดจากในเรื่องของความมีระเบียบความมีวินัยความอดทนของท่านนั่นแหละที่ท่านเนี่ยมีความจริงใจแล้วก็มีการเปิดเผยไม่มีอะไรที่ปิดบังซ่อนเร้น การแสดงความจริงอกจริงใจของท่านกับ ทุกๆอย่าง กับ อุปสรรค กับสิ่งที่กีดขวางหรือสิ่งที่ท้าทายในตัวท่านตลอดในเดือนสิงหาคมนี้ ท่าน บริหารจัดการสิ่งเหล่านั้นด้วยความจริงใจด้วยความเปิดเผยด้วยอย่างแบบไม่มีอะไรที่เป็นอะไรที่ปิดบังซ่อนเร้นนะคะท่านทำไปด้วยจิตใจที่ ขาวสะอาดบริสุทธิ์นะดังนั้นเนี่ยอะไรก็ตามที่มันทำให้ท่านรู้สึกแบบอึดอัดไม่สบายอกไม่สบายใจเป็นเงาดำเงามืดในเดือนสิงหาคมนี้นะคะจังหวะดีโอกาสดีเป็นของท่านสิ่งเหล่านั้นมันจะมีโอกาสที่จะ สลายหายไปในเดือนสิงหาคมนี้โอ้โหสุดยอด ต่อมานะโห ไพไรว่าดีแล้วนะยังเชื่อมต่อกับยูนาไคอีกยูนาไคดีมากๆยูนาไคนี่นะคะเป็นเทพีแห่งโชคลาภบอกได้เลยนะคะ ท่านเนี่ยส่วนกระแส เมื่อกี้คาเนเลียนการเงินก็ดีแล้วนะมาเชื่อมต่อกับยูนาไค บอกได้เลยว่าหุ้นส่วนดี คู่ครองดี ท่านที่ไม่มีคู่ครองเดือนสิงหาเนี้ยมีโอกาสได้คู่ แล้วสำหรับท่านที่สงสัยว่าเอ๊ะฉันลงทุนทำธุรกิจกับหุ้นส่วนท่านนี้ไปแล้วเนี่ย หุ้นส่วนฉันมีเงินไหมหินยูนาไคบอกเลยว่าหุ้นส่วนมีเงิน นะคะแล้วก็ตัวท่านเองกับหุ้นส่วนเนี่ยก็สามารถทำธุรกิจร่วมกันเนี่ยได้แบบประสบความสำเร็จการเงินการทองเนี่ยดีอยู่ในเกณฑ์ดีกำไรดีไหนดูไพ่แนะนำว่าอะไรโอ้โห นี่ไง ธุรกิจกิจการของท่านเนี่ยดำเนินไปได้ดีแบบเรื่อยๆเลยไปอย่างเงี้ยได้เรื่อยๆเลยกำไรการเงินการทองเข้ามาความสุขที่เข้ามาสู่ท่านเนี่ยตลอดเดือนสิงหาคมนี้ เขาจะอยู่กับท่านเนี่ย ไปตลอดทั้งเดือนสิงหาคมนี้เลยทีเดียว นะคะ Very good so good แคลไซต์อีกครั้งหนึ่งแคลไซต์นี่นะคะเตือนมา สุขภาพของท่านที่เกิดวันพุธกลางวันนะคะ ท่านจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับในเรื่องของลำไส้การท้องอืดท้องเฟ้อดังนั้นนะคะท่านใดเนี่ยที่รับประทานเนื้อสัตว์เนี่ยมากๆไม่ได้แล้วก็ต้องระมัดระวังนะคะให้หันมาทานผักทานผลไม้เยอะๆดื่มน้ำอุ่นมากๆถึงแม้ว่าประเทศไทยเราเนี่ยสภาวะโควิดมันจะแบบว่า เป็นดีอะค่ะอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะอยู่ในเกณฑ์ปลอดภัยนะคะแต่เราเองก็ต้องมีในเรื่องของระมัดระวังในเรื่องของการใช้ช้อนกลางนะคะรับประทานอาหารร้อนๆนะคะใส่แมส ใช้เจลอยู่ล้างมือบ่อยๆเรายังคงจะต้องปฏิบัติต่อไปนะคะเอาละดูสิไพ่แนะนำ ว่าอย่างไร โหนี่ไง ไพ่ใบนี้สวยมากเลยให้ท่านดูก่อน โหไพ่ใบนี้สวยมาก ไพ่ใบนี้นะเขาบอกเลยนะว่าให้ตัวท่านเนี่ยห้ามไม่ให้ประมาทนะ ไม่ให้ประมาท ไพ่บอกเลยไม่ให้ประมาท ให้มีในเรื่องของ การ ระมัดระวังตัวนะศึกษาเรียนรู้ดูแลเอาอกเอาใจใส่สุขภาพเนี่ยอย่างดีเยี่ยมนะ เนี่ย มีโอกาสก็เล่นโยคะได้ แล้วก็ นั่งสมาธิ ให้นั่งสมาธินะปฏิบัติธรรมนะ เอาจิตใจเนี่ยอยู่กับตัวเองนะเอาจิตใจมาอยู่กับตัวเองให้นิ่งๆอยู่กับตัวเอง นะคะ โดยที่เราไม่ต้องไปสนใจใครด้วยเนี่ยมีคนแอบดูอยู่ด้วยนะคะเห็นไหมมีคนแอบดูท่านอยู่ดังนั้นท่านก็ไม่ต้องไปสนใจสิ่งรอบข้างใดๆทั้งสิ้นให้สนใจตัวเองให้สนใจดูแลสุขภาพดูแลในเรื่องของจิตใจของตัวเองนะคะตลอดสิงหาคมนี้ ไม่ให้มีความวิตกกังวลใจใดๆทั้งสิ้นนะคะนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอค่ะตื่นมาร่างกายจะได้แบบว่ามีในเรื่องของความเบิกบานใจมีสมองที่ผ่องแผ้วมีสมองที่เอิบอิ่มอิ่มเอมอิ่มเอิบนะคะผ่องแผ้วผ่องใสคิดอะไรก็มีในเรื่องของสมาธิดีและจะทำให้ในเรื่องของอาการท้องอืดท้องเฟ้อเนี่ยเขาคลี่คลายหายไปได้โดยเร็วด้วยนะทีเดียว นะคะโหไพ่สวยมากเลย เบเพิ่งเห็นไพ่ของเขานะคะเนี่ยไพ่เขาสวยจริงๆเลย นะคะเอาจิตใจเนี่ยอยู่กับตัวเองนะคะ อันนี้เป็น Black Tourmaline โอ้โห อันนี้คือ Black Tourmaline นะคะสีดำมาชะอยู่ในตำแหน่งของสุภะหินดำขนาดนี้ แล้วอยู่ในตำแหน่งของสุภะมันต้องมีวิธีแก้ไขแล้วล่ะค่ะนะ ดูพูดถึง Tourmaline ก่อน Black Tourmaline ก่อน เนี่ยหินบอกเลยนะว่า ถ้าสำหรับท่านที่ เอาอย่างนี้ ตัวท่านเองเนี่ย หินก้อนอื่นที่ผ่านมาเนี่ยดีทุกก้อนเลยแต่พอดี Black Tourmaline เนี่ยนะคะอยู่ในตำแหน่งของสุภะ ดังนั้นเนี่ยหินเตือนมา ว่าตัวท่านเองจะต้องมีในเรื่องของไม่ให้มีความวู่วามใจร้อนเนี่ย ทำจิตใจให้เบิกบานทำจิตใจให้แจ่มใส ไม่ให้โกรธด้วย ห้ามโกรธห้ามเครียด ห้าม ความในห้ามออกความนอกห้ามเข้า นะเวลาท่านไปเก็บเกี่ยวในเรื่องราวภายนอกบ้านมาเนี่ยท่านจะต้องเก็บเกี่ยวในเรื่องของความรู้ดีๆเรื่องราวดีๆอย่างในโซเชียลเนี่ยก็พยายามศึกษาในเรื่องราวที่เป็นความรู้ดีๆที่สามารถมาพัฒนาตัวท่านเองได้พัฒนาสมองของท่านเองได้ส่วนข่าวร้ายข่าวที่แบบ มันอ่านแล้วมันทำให้จิตใจมันหดหู่ทำให้จิตใจไม่สบายอกไม่สบายใจหรือเรื่องราวที่มันอ่านแล้วมันทำให้จิตใจของท่านมัน มันไม่แข็งแรงอ่ะแล้วมันไม่สบายใจรับรู้มาแล้วท่านรู้สึกแบบมีความวิตกกังวลใจมีความอึดอัดอะไรข่าวร้ายๆพวกนี้ท่านต้องทิ้งมันไปเลยนะคะตัดทิ้งมันไปเลยค่ะเฉือนทิ้งไปเลยนะคะในเดือนสิงหาคมนี้พยายามหลีกเลี่ยงข่าวร้ายนะทูมารีนเขาเตือนมาเลยทีเดียวนะคะเนี่ย เรามาดูไพ่นะคะไพ่บอกว่าอะไร พยายามอย่าอยู่คนเดียวล่ะค่ะ เอาตัวเองเนี่ยไปศึกษาเรียนรู้กับโคชชิ่งดีๆกับครูรู้ดีๆนะคะเอาตัวเองไปใกล้ชิดผู้ใหญ่หน่อย นะคะ และสำหรับท่านที่ต้องมีในเรื่องของการสอบการเทสกพ.หรือไปสอบ TOEIC TOEFL IELTS นะคะอะไรที่เป็นการสอบการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งช่วงนี้ท่านจะต้องมีเวลาอยู่กับสิ่งเหล่านั้นให้เยอะๆนะคะเนี่ยทูมารีนเขา แนะนำมาเลยนะคะอะไรที่มันแบบไม่ดีไม่อะไรอย่างเงี้ยตัดออกไปเลยนะตัดเชิญชุบไปเลย นะคะ กลับมาที่นี่เลยค่ะ ฟัวไรโอ้โห ฟัวไรอยู่ในตำแหน่งของหน้าที่การงานกัมมะ ฟัวไรบอกเลยว่าสิ่งที่ท่านกำลังดำเนินการอยู่ หรือท่านที่กำลังเรียนอยู่การศึกษาทางออนไลน์เป็นดำเนินไปได้ด้วยดีนะการงานของท่านก็ดำเนินไปได้ด้วยดีถึงแม้ว่าการงานเนี่ย มันจะดำเนินไปเรื่อยๆแต่ความคืบหน้าของเรื่องหน้าที่การงานเขาก็จะค่อยๆคืบหน้าไปแบบช้าๆไปช้าๆไปเรื่อยๆ แต่อยู่ในเกณฑ์ดีแล้วก็เคลื่อนไหวไปในทิศทางที่ดี มีการเจริญเติบโตแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปมีการบูรณาการเป็นรูปธรรมแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ นี่ดูไพ่ค่ะ โอ้โห นี่เลยพยายามศึกษาเรียนรู้นะคะ พยายามเอาจิตเอาใจอยู่ตัวเองศึกษาเรียนรู้ แล้วก็รีบรู้ด้วยนะว่าตัวเองรักอะไรชอบอะไร อยากศึกษาเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมนะคะรีบเรียนรู้เลยนะ เนี่ย นะ เอาตัวเองออกมาจากกรอบเห็นไหมคะ ทำจิตใจของตัวเองให้เป็นไงฮะให้มีอิสระ นะคะโอ้โห แต่เรื่องหน้าที่การงานท่านเนี่ย เป็นไปในทิศทางที่ดีอยู่แล้วแน่นอน 100% นะคะ เอาล่ะเบยิปซีคลายใจก็ได้ดำเนินรายการจนมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ เบยิปซีคลายใจ ขอกราบขอบพระคุณ ลูกค้าที่น่ารักทุกท่าน เพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนทั่วโลกที่ไม่ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเบยิปซีคลายใจนะคะ และเบยิปซีคลายใจก็ต้องทำคลิปดีๆที่มีคุณภาพแบบนี้ออกมาสู่สายตาทุกๆคนทั่วโลกต่อไป ก่อนจากกันเบยิปซีคลายใจขอให้ทุกๆคนทั่วโลกนะคะ โชคดีมีความสุข แล้วกลับมาพบกับเบยิปซีคลายใจได้ใหม่ ในคลิปถัดไป กราบสวัสดีค่ะ